สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มครับ กับโทนสายเสียบครับ นักล่าสายฮา วันนี้เรา ก็จะมาเอาผึ้งครับวันนี้มากับ พานหนูดับแนวเหมือนเดิมครับ เราไปดูกันครับว่า มันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ต่ำอยู่สูงรังใหญ่ขนาดไหนเรา
ต้องไปดูตรงมุมสระถึงจะมองเห็นมัน ยังไม่ใหญ่ครับยังน้อย
รังน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันรังมันขนาดไหนครับผม นู่นครับพี่น้อง เห็นไหมนู่นรังมันนู่น แต่รังไม่ใหญ่เท่าไรดอกพี่น้อง น่าจะ เพิ่งจับใหม่ได้ไม่กี่วันนี่แหละครับ ไม่รู้จะมีหัวหน้าไหมเด้อครับ เดี๋ยว ลองมาดู ตอนพานหนูตีเซตครับ ตอนนี้พานหนูกำลังทำครบอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูพานหนูกันครับ ครับพี่น้อง เซียนหนูจุดครบแล้วครับผมนู่น
แล้วกินมันจะถึงมันถ่ายได้
โอ้รังสวยอยู่ครับพี่น้อง โอ้พานหนูฮักใหม่มาใส่กล้องกัน โอ้
อ้าว
เสียงว่ะ <laughs>
ไปทางนั้น กำลังสวยเลยครับ
กำลังสวยครับพี่น้องครับ มีหัวหน้าไหมพานหนู
น้ำฟอครับโอ้สดแล้ว
หัวหน้าไม่มีเลย
นี่
โอ้ เรียบร้อยครับ พี่น้องครับ
เกือบร่างแล้ว
ล่างแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนพานหนูปาดลงมาครับ ไม่มีหัวหน้าหรอกพี่น้องเลย เรียบร้อยแล้ว
ว้าย เอาเอาแล้วนี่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 ตารวงข้าว
ตาหลวงข้าวครับ นี่แหละครับ
เออตารวงข้าว
ผู้ชี้เป้าให้เซียนหนูมาเอาผึ้งวันนี้ครับ
อ่ะสิกาเหลือนี่
ครับ แต่ว่าก็
ต่ำๆแค่นี้หนู
ก็ค่อยมาดูตอนเซียนหนูปาดครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นก็คือรังมันเริ่มจะล่างหมดแล้วครับ
เออ
ครับ เดี๋ยวค่อยมาดู กันครับว่าจะได้ มากได้น้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวติดตามตอนเซียนหนูมาครับ นี่ครับ ผลงานที่เซียนหนูไปปาดมานะครับ
น้ำไม่มีครับ
น้ำไม่มีด้วย <laughs> ครับ
ฟอหมดแล้ว แบบทำขี้ผึ้งได้